อ่ะสวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้จะมาสรุปนะครับการเขียนกราฟพาราโบลานะครับ ทั้ง 4 แบบที่ครูสอนไปนะครับ จะมาสรุปเลยให้อันนี้หน้าเดียวเลยนักเรียน ถ้าเรียนจำอันนี้ได้นักเรียนทำข้อสอบได้แน่นอนนะครับอ่ะอันแรกครับนะสิ่งที่เราน่าจะรู้กันทุกคนอยู่แล้ว ก็คือถ้า a มากกว่า 0 หรือ a เป็นบวกนะครับกราฟมันจะหงายหงายก็จะให้จุดต่ำสุดถูกต้องไหมต่อไปถ้า a น้อยกว่า 0 กราฟมันจะคว่ำคว่ำก็จะเป็นจุดสูงสุด โอเคไหมนะครับน้อยกว่า 0 ก็จะเป็นอะไรลบ1ลบ2อะไรไปเรื่อยๆนะครับมากกว่า 0 ก็จะเป็น 2 3 4 อันนี้คือค่า a นะครับคือค่า a นะครับต่อไป สมการแรกที่ครูสอนไปคืออะไร y เท่ากับ ax กำลัง2นะครับก็จะมีแกน y เป็นแกนสมมาตรนะครับ แล้วก็จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดเนี่ยจะผ่านจุดอะไรเสมอจุด 0 0 นะครับ กราฟจะเป็นลักษณะเนี้ยเนี่ยผ่านจุด 0 0 เห็นไหมสมมาตรคือมีแกน y เนี่ยเป็นแกนสมมาตรนะครับนะอาจจะหงายหรืออาจจะคว่ำก็ได้ แต่ต้องผ่านจุดอะไรเสมอ 0 0 อันนี้คือแบบแรก โอเคไหมครับนะแบบแรกเนี่ยต่อไปแบบที่2เนี่ยจากอันที่1เนี่ยแบบที่1จะเพิ่มอะไรเข้ามา เพิ่มค่า k เข้ามา ค่า k ก็จะบอกว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่ ขึ้นไป k นะครับ หรือลงไปเท่าไหร่ ก็ลงไปลบ k อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือจะบอกว่ากราฟเนี่ยจากที่มันอยู่จุด00เนี่ย มันขึ้นหรือลงไปเท่าไหร่นะครับนะก็จะเป็นกราฟที่มีแกน y เป็นแกนสมมาตรเหมือนกันนะครับนะแต่จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดเนี่ยจะคือจุด 0k นะครับ 0k นะครับ ก็คือมันจะขึ้นไป k หรือจะลงไป k ก็ตามค่า k เลย โอเคไหมครับ ตามค่า k เลยนะครับ อันนี้คือแบบที่2นะครับ ต่อไปแบบที่3ครับนะอันนี้จะมีค่า h เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งค่า h เนี่ยมันจะบอกว่ากราฟเนี่ยจะไปซ้ายหรือขวานะครับ ตามค่า h แต่อย่าลืมค่า h เนี่ยมันต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะครับ เช่นค่า h เป็นตรงนี้เป็นลบ2นะครับ พอมันไปเป็นจุดอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติค่า h เป็นลบ2นะจุดอย่างเงี้ยกราฟจะกลายเป็น2 0นะครับ โอเคไหมนะครับนะโอเค ต่อไปสมการสุดท้ายครับ มีทั้ง h ทั้ง k นะครับ กราฟมันจะไม่ติดแกนใดแกนหนึ่ง มันจะลอยอย่างนี้นะครับ จะลอยไปลอยมาอย่างนี้นะครับนะโอเคไหมนะครับ นะจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดนะครับจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่จุดลบ hk ก็คือเหมือนเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายตัว h แต่เครื่องหมายตัว k ไม่ต้องเปลี่ยนโอเคไหมครับนะเช่นอันนี้เป็นลบ2บวก3นะครับจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดก็จะเป็นอะไรครับ2กับ3ก็คือค่า h เนี่ยต้องเปลี่ยนแต่ค่า k ไม่ต้องเปลี่ยนโอเคไหมนะครับแค่นี้เองนะครับอันนี้คือการสรุปสมการทั้ง4แบบนะครับ ต่อไปไปดูแบบฝึกหัด อ่ะอันแรกครับ อันนี้คือแบบ y เท่ากับลบ 4x กำลัง2อันนี้คือแบบที่อะไร แบบที่1แบบที่1ย้อนกลับไปดูครับ นะต้องผ่านจุดอะไร0 0เห็นไหม0 0ง่ายมากเลยมีแกน y เป็นแกนสมมาตรผ่านจุด0 0นะครับโหง่ายมาก ครู อ่ะ จุด0 0นะครับ หงายหรือคว่ำดูจาก a a เป็นลบแสดงว่าคว่ำนะครับงั้นครูวาดกราฟเลยนะอันนี้ง่ายนะครับ ขออภัย นะครับ อ่ะ นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับผ่านจุด0 0นะครับแล้วเรียนเขียน y เท่ากับอะไร ลบ 4x กำลัง2นะครับเสร็จแค่นี้ นะครับอันนี้อันแรกนะครับ ก่อนนักเรียนเขียนเนี่ยครูอยากให้นักเรียนเขียนอันนี้ให้ครูด้วย นะครับ อันแรกดูครับ หงายหรือคว่ำเมื่อกี้ครูลืมนะครับหงายหรือคว่ำดูจาก a a เป็นลบแสดงว่ามัน คว่ำนักเรียนเขียนเลยคว่ำให้จุดต่ำ พอมันคว่ำจะให้จุด คว่ำ นะครับ มีจุด สูงสุด คือจุดอะไรครับ0 0นะครับนักเรียนเขียนประมาณนี้ให้ครูด้วย นะครับนะต่อไป ข้อ2ข้อ2มาอยู่ข้างล่างไม่เป็นไร นะครับข้อ2ปุ๊บ ไปดูค่า a ครับค่า a เป็นบวกกราฟมันจะเป็นไงกราฟมันจะหงาย นะครับหงาย พอมันหงายให้จุดอะไรครับจุดต่ำสุด มีจุด ต่ำสุดคือ จุดอะไรเราอย่าพึ่งนะครับไปดูก่อนอันนี้มีค่า k นะครับก็ย้อนไปดูถ้ามีค่า k เนี่ย นะครับหรือ มันจะเป็นแบบที่อะไรแบบที่2จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดอยู่ที่จุด 0k โอเคไหมครับ 0k นะครับเราก็ไปดูนะครับย้อนกลับมาของเรา k เราคือ2เพราะฉะนั้นจุดต่ำสุดของเราก็คือ0 2นะครับ0 2 x เป็น0 y เป็น 2 ก็จะอยู่ตรงไหนครับ x เป็น 0 y เป็น 2 อันนี้ 1 2 อยู่ตรงนี้นะครับ กราฟหงายนะครับ กราฟหงาย วาดเลยกราฟหงาย ชืบ เสร็จนะครับ y เท่ากับ 3x กำลัง2บวก 2 อันนี้คือจุดอะไรนะครับ 0 2 โอเคไหมนะครับ 0 2 ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 อันนี้อยู่ในรูปแบบของอันที่ 3 นะครับ ก็คือ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2นะครับ จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดอยู่ที่จุดลบ h 0 ลบ h 0นะโอเค อันแรกดูครับหงายหรือคว่ำนะครับ a เป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะหงายนะครับ หงาย มีจุดหงายก็เป็นจุดต่ำสุดถูกต้องไหม ต่ำสุดคือจุดอะไรครับ ลบ h 0ถูกต้องปะนี่ไง ลบ h 0นะครับ ลบ h 0 h มันคืออะไร h มันคือลบ3นะครับ เราก็เปลี่ยนเครื่องหมายมันก็จะเป็นนะครับ เอาใหม่ h เป็นลบ3นะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายมันก็เป็น3 0โอเคไหม3 0เนาะ3 0 x เป็น3อยู่ตรงไหนเอ่ย สีอะไรเดี๋ยวสีม่วงอะ x เป็น3ก็1เอ้ยไม่ใช่ละ1 2 3นะครับ1 2 3 3 0ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็วาดกราฟปึ๊บนี่ครับจุดจุด3 0นะครับ y เท่ากับ2วงเล็บ x ลบ3ทั้งหมดกำลัง2นะครับเสร็จไปอีก1ข้อนะครับ ต่อไป ข้อสุดท้ายครับ อันนี้มีทั้ง h ทั้ง k ถูกต้องไหมนะครับ ย้อนกลับไปดูครับ มันจะเป็นแบบที่ 4 จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดจะอยู่ที่จุดลบ h กับ k นะครับลบ h กับ k อันแรกมาดูก่อนหงายหรือคว่ำหงายหรือคว่ำครับ มาดูตรง a a เป็นลบ2แสดงว่ามันหงาย เอ้ย มันคว่ำนะครับ คว่ำนะครับ มีจุด พอคว่ำมันจะมีจุดสูงสุดถูกต้องไหม สูงสุดคือจุดอะไรครับลบ hk ลบ h หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนจาก3เป็นลบ3 k ไม่ต้องเปลี่ยนดึงลงมาเลยก็เป็นลบ3กับ2โอเคไหมลบ3กับ2 x เป็นลบ3อยู่ตรงไหนเอ่ย x เป็นลบ3นี่ลบ1ลบ2ลบ3 y เป็น2 1 2เพราะฉะนั้นจุดมันจะอยู่ตรงนี้ครับจุดจะอยู่ตรงนี้นะ ปรับความเนาะ ความ อ้าว ไม่โค้ง โค้งแล้ว ปึ๊บโอเค นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดอะไรนะ ลบ3กับ2อย่าลืมเขียนสมการนะครับ y เท่ากับลบ2วงเล็บ x บวก3ทั้งหมดกำลัง2บวก2ครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ ครูจะบอกว่า ครูเรียงแบบไปแล้วนะแบบที่1แบบที่2แบบที่3แบบที่4นะครับตรงกับสรุปเลย1 2 3 4นักเรียนก็ลองไปไล่ดูเอาแล้วกันนะครับแล้วก็เขียนคร่าวๆมานะครับสร้างกราฟคร่าวๆมานะครับโอเค นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทำแบบฝึกหัดครูก็ไล่ไปแล้วแหละแบบที่1แบบที่2แบบที่3แบบที่4นะครับนักเรียนลองดูเอานะครับโอเค